สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ก็พากัน เลาะป่าพี่น้องเอ้ยจักเลาะบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยเขาป่าเขาดง เขาป่าเขาดงก็ครอบว่า ก็ว่าเขาหน้าบ่าวเพิ่นไทยหุดหน้าพี่น้องเอ้ย ไทยหุดหน้าเขาตาแว่นไทยหุดหน้า ไทยหุดหน้าค่ะอันชื่อเพิ่นเอง แม่น้องแทนก็ก็สิไปลงคลิปกับพี่น้องเอ้ยสากแบตนะ สากแบตนะสากอยู่เบิดมือเบิดเว้นนี่ก็ได้บ่ได้จักขีดเลยพี่น้องได้อยู่เศร้าแปด สากแต่แต่คืนนี้ จนสากจนแม่น้องแทนน่ะยอมนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ แม่ถ้าแม่น้องแทนไปลงคลิปก็แสดงว่าโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อแบตบ่มีหรือว่าแม่น้องแทนเอาไปซ่อมเนาะพี่น้อง แม่น้องแทนกับว่าน้องแม่น้องแทนว่าสิเอาไปแปลงพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เห็นแม่น้องแทนลงคลิปก็แสดงว่าโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหา โทรศัพท์แม่น้องแทนตายเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแทนว่าสิเอาเขาศูนย์เขา โทรไปหาศูนย์เขาเลยแหละ หาเมยถุญานะแม่ลูก ถุญามาทางนี้ถุญาทางนี้ ไปไว้ไว้ถุญาไปไว้
เลือกขวบพูน
แม่น้องแทนเบิดเบิด
มาเอาเซมซื้อมาแน่ฮะ เอาเซมมาแน่ฮะ มันไม่ได้มันมีเห็นดอกกลางเว้นนะกลางคืนกูมันจะเห็น ไปเอาเซมมาแม่นะลูก มันมีเห็นกลางเว้นฮะ
น้องเอิญเพิ่นโทรมาหาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาไถหุดนาให้ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิมาไถหุดนาให้แบบแม่น้องแทนก็เต้นให้ได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนละปวดหัวลูก ปวดหัวอย่างเงี้ยปวดหัวย้อนโทรศัพท์พี่น้องแม่น้องแทนสิเอาโทรศัพท์ไปแปลง ถ้าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่แหละ ถ้าแม่น้องแทนบ่ได้ลงคลิปกันนะพี่น้องเนาะโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหา ซื้อตั้งเท่าไร ใส่ยังบ่ทันได้พอปีเลย แม่น้องแทนละเมื่อยนำพี่น้องเอ้ย ปวดหัวนำ ตาแว่นเพิ่นไทยหูหน้า
นี่น้องสิ่งกูก็มันเห็นพ่อพ่อลูก เห็นโจ๊กในป่าดี
บรรยากาศพี่น้อง คึมคึมเมื่อคืนเนี่ยก็พ้นตกอยู่เบิดคืนพี่น้องเบิดคืนสอดแจ้ง บ่ได้ยังเลย เช้าจะไปหาเฮ็ดมื้อเช้านี่ได้อยู่
บ่บ่
อีร้อยว่าอีร้อยได้เฮ็ดยังซะ
เฮ็ดเพิ่งซื้ออันบักลี่ ปฏิได้ตัวเองมันบินมันยาออก ซื้อน้ำพอบักกะลอก
อืม
เฮ็ดสองดอกเฮ็ดเผา
บ่สาวซื้อเท่าไหร่
จักท่านเอาเงินน้ำมันมันว่าสี่สิบบาทได้เพิ่งสองดอก ประเทศน้อย สองสามดอก
อืม เดี๋ยวไปรอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลีกเพิ่นว่าเพิ่นสิมาทายหน้าแม่น้องแทนพี่น้องไปไปเบิ่งไปกันว่าเพิ่นว่าแนวใดพี่น้อง หลังจากหลังจากการถ่ายเขาตาแว่นแล้วแล้วก็มาพี่พี่น้องเอ้ยเขาน้องเอิญมาถ่ายมาถ่ายหน้าให้กับบ่าวลิก
ใคร เอาให้นมก่อน ว้า
น้องเอิญสิไทยพี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันโลดพี่น้องว่าน้าน้องเอิญสิได้จักให้ หมักหินแท้นี่นะ
โอ้ยให้ลุงใจสีท้ายพี่น้อง มันกินอะไร
หมักหิน ยังไทยผัดกินโกนกิน ไทยผัดไทยกินเท่านั้น
ปลามันลอยปลามันโลด
หาไรตักแตนลอยตักแตนลายบุจัก
ปลามันโลดจะเฮ็ดกันเนาะ
พอน้องแทนเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยพอได้เงินใช้
มาพี่มาหาพี่ไว้
เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิเอาโทรศัพท์ไปสอบเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็สิลงคลิปแต่มื้อนี้แหละพี่น้อง ถ้าผิดพลาดได้ก็แม่น้องแทนก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องแม่น้องแทนสิได้ขอลงคลิปแต่มื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นต้นไปแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิแปลงโทรศัพท์ให้แม่น้องแทนน่ะจักมื้อแต่ว่า มื้ออื่นนี่แม่น้องแทนสิขึ้นปากซองพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์มันมีปัญหาหลีกแม่ร้อย
เจ้าชอบแชร์ มันนึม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  มันนึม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  มาหามันนี่กิน สี่สองงอกไว้อย่าบัง
โอ้ย ขี้เดียดเด้ เอาลีกคณะใส่ส่งขาสันใส่เสื้อแขนสั้น อันนี้ก็คือท่าพี่น้องเลย แถวโนนทะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ หน้าแม่น้องแทนก็บ่หลายดอก
ไม่ใช่ว่า หน้าเลี้ยนให้บ่
เออหน้าเรียนให้ลงไปนี่แหละนี่นะ
สองพูดบ่นะ
เออสองผู้หน้าเรียนให้ลงไปนี่นั่นแหละฮอดค้อนนั่นแหละ ค้อนนอนอยู่นะ
ข้าวบ่จักข้าวก็ให้
จักแหละ มีแต่ให้ไง
ส่งแล้วลงมา
ได้สามให้เลยให้ที่สี่พี่น้องให้ที่สี่กำลังเริ่ม
กลางกลาง
คืมพล พอน้องแทนเพิ่นเฮ็ดงานก็เลยน้องเคยเพิ่น มาไถให้ หา ไถแล้วแล้วก็แล้วเพราะว่าพ่อน้องแทนเพิ่นไปเฮ็ดงานจักยามใดเพิ่นจะสิได้มาไถ เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็เริ่มไถแล้วเพราะว่าเฮ็ดไถเฮ็ดมันเด้แม่น้องแทนก็คือสิได้เฮ็ดกับน้องแทนสองคน
นี่เอ้ยถึงอยู่นี่นี่เห็นป่ะ ไม่ได้เห็น
เฮ็ดกับน้องพ่อน้องแทนจักสิได้ส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใดดอกหน้ากับผู้ เห็นบ่พี่น้องต่อเลยต่อดำๆลงไปนี่จักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่คอนนอนอยู่นะ นั่นแหละประมาณฮอดอะไรพี่น้อง
แทน
ฮอดซ้ำนี่แหละ นี่แหละย่ามดำนะคอยอันขี้ง้อแต่แท้นี่แหละ ดำแต่ละเทื่อนะถ้าเฮ็ดกับอีแม่นะ ป้าให้อีแม่กับอีพ่อและแล้วก็อีแม่เฒ่าใหญ่นี่แหละอีแม่นาย
ภาษาไทยให้นะโอ้ยให้นะมีเหรอ
อีแม่นาย เฮ็ดพากันเฮ็ดแหละ สวยๆแม่น้องแทนก็ไปหาเลี้ยงงัวแหละ ค่ำมาแล้วก็ตักน้ำหนึ่งเข่าแล้วมา โอ้พี่น้องเอ้ยตะกี้นั่นทุกข์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำก็ได้สูบ ได้อันสูบกอกนั่นได้พี่น้อง
มามา
แล้วก็เลี้ยงงัวมาแล้วก็ย่ำมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าแล้วลงมาดำนาก่อนสิไปเลี้ยงงัวกะ ก่อนสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกะ หาต้องลงมาดำนาซะก่อนบ่ได้หลายก็จะ ซองให้น้ำพ่อน้ำแม่ น้ำพ่อน้ำแม่แล้วก็ไปแล้วกินข้าวเช้าอะไรก็ไปเลี้ยงงัว พอมาแต่เลี้ยงงัวแล้วก็หนึ่งข้าวตักน้ำ หนึ่งข้าวตักน้ำก็ ตะกี้ผัด สูบน้ำตักน้ำเนาะ ตักน้ำใส่หาบขึ้นเฮือน
ห้ามอย่าง
มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ บริยูซื้อถ้า ถ้ามาแต่เว้นแน่ก็ลงมาโลกา ลงมาโลกาแล้วก็ค่ำจังหน่อยแล้วก็ขึ้นไปหาหนึ่งเขา พี่น้องเลย
โอ้ย
มากินแฮ่ หามเอ้ย ส่งเหี่ยวได้ฮะเนาะ เอ
หมดดำหมดดำหมดดำ ออกมาไหม
เอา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 ปิ่นงายท้องเฮ้ย เอา งายท้อง บางครั้งเป็นยังจะงายท้องนะลูก บ่โอ้ย
เอิ้นลีกดูเอิ้นลีกดู
เอิ้นอาลิกด้วยลูก
เอิ้นลีกดูไว้ลีกไทยหน้าน่ะ เอิ้นดู เออเจอบ่ได้เด้งที่ว่าเป็น
ปีนอีบ่เฮิงดอก
ลีกเอิ้นดู เออ
ปีนี้อาลีกเพิ่นเฮ็ดนาซองทุ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาซองทุ่ง เฮ็ดนาเฒ่าแม่นำเฮ็ดนาผักหวย เฮ็ดนาผักหวยแล้วก็เฮ็ดนาเจ้าของนำนาเจ้าของก็สิบหกไร่ ก็สิน้อยกว่าของแม่น้องแทนสองเจ้านี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นี่หลุดนะ
ของแม่น้องแทนก็ประมาณเศร้าป่ายนี่ถ้าสิฮอดก็ได้ ประมาณเศร้าป่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนถ้าแม่น้องแทนไปลงคลิปก็คือตามว่าและพี่น้องโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหาแม่น้องแทนจะไปเขาซูนเขาพี่น้องเอ้ย มันสาดแบตบ่เขาพอยังเดี๋ยวแม่น้องแทน อันนั้นให้คำตอบเนาะพี่น้องพู้นแหละ ได้โทรศัพท์หลังจากได้โทรศัพท์มาเนาะพี่น้อง จากมือใดหน่อย ลาแล้วบ๊ายบาย